สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์วินลำธาร ตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และพี่น้องทั้งหลายครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ ครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์กับหมานแต่เช้าเลยครับ มื้อนี้ครับ หมานแต่เช้าครับ ยางแตกครับพี่น้องครับ ยางแตกครับ <laughs> แล่นได้บ่พอสามสี่เที่ยวครับ ยางแตกแล้วครับ ยางแตกแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้เอารถมาเปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางครับ มื้อนี้ครับ เปลี่ยนยางครับ เบิ่งครับ ช่างเพิ่นกำลังงัดอยู่ครับ โอ้ยครับ หมานแต่เช้าขนาดเลยครับ นี่ก็ยางแตกแต่เช้าครับ ยางแตกแต่เช้าครับ ช่างกำลังเปลี่ยนยางให้ครับ <laughs> มื้อนี้ก็กำลังแล่นดีๆ ครับ กำลังแล่นรถดีๆ ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ยางแตกครับ <laughs> สงสัยเหยียบตะปูครับ เหยียบตะปูครับนี่ฮะ ยางเส้นใหญ่ๆ ก็แตกครับ โอ้ย บ่ไหวแล้วครับมื้อนี้ครับ ถ้าอยู่ผ่านมามันก็แตกอยู่ใกล้ๆ กับร้านซ่อมพอดีนะครับ ร้านซ่อมพอดี ผมมาส่งห่างจากวินนี่ก็ประมาณ 8-9 โลพุ้นแหละครับ เพราะว่าผมมาส่งผู้โดยสารแถวแอร์พอร์ตลิงก์ แถวพัฒนาชนบท 3 ก็เลย ยางแตกอยู่แถวนี้ก็เลยแวะครับ สงสัยยางสิหมดอายุแล้วครับ จากความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับ เพราะว่ามาแตกใกล้กับร้านซ่อมพอดีครับ ถ้ามันแตกไกลเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะเอ่ยเลยว่างั้นครับ <coughs> เพราะว่าสงสัยยางมันสิหมดอายุแล้วนะครับ ยางสิหมดอายุแล้วก็เป็นเกือบปีแล้วครับ ประมาณ 8-9 เดือนแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ครับ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยครับ <laughs> ช่างเพิ่นก็กำลังชำแหละอยู่ครับ กำลังชำแหละ กำลังงัดแงะอยู่ครับ ช่วงเช้าๆ ซี้นะครับ ปัญหาของวินมอเตอร์ไซค์ก็คือจั่งซี้แหละครับ ช่วงเช้าๆ มื้อใดกำลังสิแล่นรถดีๆ เลยครับ ยางแตกครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับ เวลาวิ่งก็เยอะแยะครับ ยางแตกตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วครับ แล่นใหม่ก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่ายางหน้านี่ก็ถามช่างเพิ่นแล้วครับ ยางหน้านี่ก็รวมเปลี่ยนก็ 900 ครับ 900 รวมเปลี่ยนครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันสิบ่มียางในครับ บ่มียางในนะครับ ก็แพงอยู่ครับ ถือว่าแพงอยู่ครับ เพราะว่ายางแต่ละเส้นนี่ครับ เพราะว่าแต่ก่อนถ้าใช้แบบพวกมียางในนี่ก็มันรั่ว รั่วดูครับ รั่วบ่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบบ่มียางในนะครับ เบิ่งช่างมันกำลังงัดแงะอยู่ครับ เส้นนี้ก็ถือว่าถูกแน่ครับ ยางหน้าครับ ยางหน้านี่ก็ 900 บาทครับ ยางหน้าครับ ไปไสน้อช่างบัดนี้ <coughs> ถ้ายางหน้านี่ก็ประมาณ 900 ถ้าบางร้านก็ประมาณ 900 950 หรือว่า 990 คือบ่เกิน 1,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยางหลังนี่ 1,000 ขึ้นครับ 1,000 อัพครับ ถ้าเป็นยางหลังนะครับ มื้อนี้ก็สิแล่นหาค่ายางก่อนครับ <laughs> เปลี่ยนยางแล้ว แล้วก็สิไปหากินข้าวครับ กินข้าว กินเสียแล่นต่อครับ แล่นหาค่ายางต่อครับ มื้อนี้ก็บ่หมานครับ บ่หมานครับ มื้อเช้าก็แล่นกำลังสิหมานอยู่ครับ มื้อนี้ก็บ่หมานก็ <laughs> มาเด้อครับ มื้อนี้สิมาอุดหนุนวินมอเตอร์ไซค์ครับ มื้อนี้ครับ <laughs> พอได้ค่ายางคืนเนี่ย <laughs> ใส่นอครับ ดีนะครับ มันมาฮั่วอยู่ มาแตกอยู่ใกล้ๆ ร้านซ่อมครับ ถ้ามันไปแตกอยู่ไกลๆ นี่แม่น โอ้ย ถ้ามันไปฮั่วอยู่ไกลๆ นี่แย่แน่ๆ เลยนะครับ ก็คือว่าแหละครับ บนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะครับ โชคดีที่ว่ามาฮั่วใกล้ๆ ร้านซ่อมนะครับ โชคร้ายก็คือเสียเงินค่ายางนะครับ ช่างเพิ่นกำลังเปลี่ยนนะครับ นี่ก็เป็นร้านอยู่แถวชนบท 4 3 ชนบท 4 นะครับ พัฒนา 3 นะครับ ก็ถือว่าร้านเพิ่นเปิดแต่เช้านะครับ เพราะปกติร้านซ่อมมันก็สิเปิดพุ้นล่ะครับ ประมาณ 2 โมงครึ่ง 3 โมงครับ แต่ว่าร้านนี้เพิ่นก็ พอผ่านมาก็ประมาณ 7 โมงกว่าครับ 7 โมงกว่าเพิ่นก็เปิดแล้วครับ ผู้ใดสิแวะมาอุดหนุนครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ <laughs> แต่ก็คือสิบ่มีคนอยากอุดหนุนดอกครับ คือสิบ่มีคนอยากยางแตกยางรั่วดอกครับ ผมว่า <laughs> ช่างก็กำลังชำแหละครับ ชำแหละ แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบพ้อพบเจอกันคลิปหน้าครับ กับเตอร์ดินนำทางตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งช่างเพิ่นเปลี่ยนยางก่อนครับ <laughs> พบพ้อพบเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มื้อละนิดมื้อละหน่อยครับ บ๊ายบายครับ